ประวัติเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ท่านกำเนิดในครอบครัวตระกูลลิ้มในสมัยพระเจ้าซื่อจงฮองเต้แห่งราชวงศ์หมิงราวๆปีพุทธศักราช สองพันหกสิบห้า จนถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้า มีพี่น้องชายหญิงหลายคน โดยพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าลิ้มโตเคียม รับราชการอยู่ที่มณฑลฮกเกี้ยน เมื่อบิดาถึงแก่กรรมจึงได้ย้ายมารับราชการที่เมืองจัวจิวปล่อยให้ลิ้มกอเหนียวและพี่น้องคนอื่นๆเป็นผู้เฝ้าดูแลมารดา เล่ากันว่าในช่วงนั้นมีโจรสลัดญี่ปุ่นบุกปล้นและเข้าตีเมืองตามชายฝั่งของจีน ลิ้มโตเคียมซึ่งเป็นที่รักของชาวบ้านถูกขุนนางกังฉินใส่ร้ายว่าสมคบกับโจรสลัดญี่ปุ่น โดยเหตุนี้ลิ้มโตเคียมจึงถูกราชการประกาศจับทำให้ต้องจำใจหลบหนีออกจากประเทศจีนพร้อมกับพรรคพวกหลายคน โดยไปอาศัยอยู่ที่เกาะไต้หวัน ต่อมาได้เปลี่ยนอาชีพเป็นพ่อค้าโดยได้นำสินค้าจากประเทศจีนบรรทุกเรือสำเภามาขายที่ประเทศไทย และท่าเรือสุดท้ายที่มาจอดขายสินค้าคือเมืองกรือเซะ ซึ่งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี เจ้าเมืองผู้ครองกือเซะในสมัยนั้นเป็นชาวไทยมุสลิมมีบุตรสาวงามเลิศอยู่นางหนึ่ง ในสมัยก่อนถือว่าเป็นธรรมเนียมของพ่อค้าที่เมื่อนำสินค้าจากประเทศเข้าไปจอดที่เมืองใดก็ตาม มักจะนำผ้าและสิ่งของสวยๆงามๆที่มีค่าขึ้นไปถวายเจ้าผู้ครองเมืองเพื่อเป็นของกำนัลและผูกมิตรไมตรี ซึ่งปรากฏว่าเป็นที่พอพระทัยของเจ้าผู้ครองเมืองกือเซะเป็นอย่างมาก ท่านจึงได้ให้ความสนิทสนมเป็นกันเองอย่างดีต่อลิ้มโตเคียม เนื่องจากลิ้มโตเคียมเป็นชายหนุ่มรูปร่างงาม อีกทั้งยังมีความรู้ความสามารถในศิลปวิทยาการแขนงต่างๆ แม้แต่ฝีมือการรบก็เก่งกล้าสามารถ จึงเป็นที่สนใจของบุตรสาวเจ้าเมืองกรือเซะ ซึ่งลิ้มโตเคียมเองก็ต้องตาต้องใจในความงามของนางอยู่ก่อนแล้ว ฝ่ายเจ้าเมืองกรือเซะก็สนับสนุนอยากให้ลิ้มโตเคียมมาเป็นลูกเขย ในที่สุดลิ้มโตเคียมและบุตรสาวเจ้าเมืองกรือเซะจึงได้เข้าสู่พิธีวิวาห์ตามหลักของศาสนาอิสลาม โดยที่ลิ้มโตเคียมยอมเปลี่ยนศาสนามานับถืออิสลามตามฝ่ายบุตรสาวเจ้าเมืองเพราะยึดถือความรักเป็นยิ่งใหญ่ อีกทั้งลูกเรือที่เดินทางมากับลิ้มโตเคียมทั้งหมดก็ไม่ยอมกลับประเทศจีนยอมอยู่กับลิ้มโตเคียมผู้เป็นนายที่เมืองกรือเซะและเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลามเช่นกันโดยบางคนก็มีภรรยาเป็นชาวไทยมุสลิมเหมือนนายของตน หลายปีต่อมา มารดาของลิ้มโตเคียมซึ่งอยู่ประเทศจีน ไม่เห็นบุตรชายกลับมาจากการค้าขายตามปกติ ก็มีความคิดถึงอีกทั้งยังเป็นห่วงจนไม่เป็นอันกินอันนอน ลิ้มกอเหนี่ยวกับน้องสาวอีกคนหนึ่งต่างเกิดความสงสารมารดา ประกอบกับความเป็นห่วงพี่ชายที่ไม่ส่งข่าวมาถึงทางบ้านเลย จึงรับอาสาออกติดตามพี่ชายเพื่อจะพากลับบ้านให้ได้ โดยนางให้สัญญากับมารดาว่า ถ้าไม่สามารถพาพี่ชายกลับมาได้ ก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไป ลิ้มกอเหนี่ยวและน้องสาวได้คัดเลือกชายฉกรรจ์ที่มีฝีมือในการรบในเชิงดาบจำนวนประมาณเจ็ดสิบคน ออกเดินทางโดยใช้เรือสำเภาติดตามมาจนถึงประเทศไทย โดยแวะที่ท่าเรือเมืองนครศรีธรรมราชเป็นแห่งแรก และได้สืบหาพี่ชายเรื่อยมา จนกระทั่งถึงที่เมืองกือเซะ ซึ่งได้ทอดสมอหยุดเรือที่อ่าวหน้าเมือง ฝ่ายเมืองกือเซะเข้าใจว่าเป็นเรือของข้าศึกที่จะยกมาตีเมือง จึงส่งทหารออกไปต่อสู้ แต่ก็แตกพ่ายกลับมา เจ้าเมืองกือเซะเห็นว่าทหารไม่มีฝีมือพอที่จะชนะข้าศึกได้ อีกทั้งยังไม่มีใครกล้าอาสาออกไปรบ จึงได้ขอร้องลิมโตเคียมผู้เป็นบุตรเขยกับพวกที่มาจากประเทศจีนออกไปรบแทน การรบเป็นไปอย่างดุเดือด ต่างฝ่ายต่างมีฝีมือทัดเทียมกัน และฝีมือเพลงดาบของลิ้มกอเหนียวกับลิ้มโตเคียมก็มีความเหมือนกัน เพราะเรียนมาจากสำนักอาจารย์เดียวกัน ในสนามรบ ลิ้มกอเหนียวกับน้องสาวแต่งกายเป็นผู้ชาย ส่วนลิ้มโตเคียมแต่งกายแบบไทยมุสลิม และเนื่องจากเป็นเวลากลางคืน ทำให้ทั้งสองฝ่ายต่างจำกันไม่ได้ เมื่อการรบกินเวลานานไม่มีใครแพ้ชนะ อีกทั้งยังสงสัยในเพลงดาบของอีกฝ่ายซึ่งเหมือนกับตนจึงได้เอ่ยถามขึ้นตามธรรมเนียมจีน จนในที่สุดได้รู้ว่าทั้งสองเป็นพี่น้องกัน ทั้งคู่จึงสั่งยุติการรบและชวนกันไปพบเจ้าเมืองกรือเซะ เมื่อเจ้าเมืองทราบก็ได้สั่งจัดงานเลี้ยงต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ ฝ่ายลิ้มกอเหนียวกับน้องสาวพำนักอยู่ในเมืองกรือเซะเป็นเวลานานพอสมควร จึงได้ชวนลิ้มโตเคียมผู้เป็นพี่ชายกลับประเทศจีน แต่ถูกพี่ชายปฏิเสธ ไม่ว่านางจะชวนกี่ครั้งก็ตาม ลิ้มกอเหนียวแค้นใจและน้อยใจในตัวพี่ชาย มองเห็นแล้วว่าพี่ชายคงไม่ยอมกลับไปแน่นอน ซึ่งในช่วงระยะนั้น ลิ้มโตเคียมกำลังเป็นผู้อำนวยการก่อสร้างมัสยิดอยู่ด้วย ลิ้มกอเหนียวจึงได้ตัดสินใจสละชีวิตตนเองประท้วงพี่ชาย โดยการผูกคอตายที่ใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ โดยก่อนตายนางได้สาปแช่งว่า ขอให้การสร้างมัสยิดที่พี่ชายทำอยู่นั้นไม่มีวันสำเร็จ ส่วนน้องสาวของลิ้มกอเหนียวเมื่อเห็นพี่สาวฆ่าตัวตายก็ฆ่าตัวตายตามกัน และลูกเรือที่มาด้วยทั้งหมดก็ยังฆ่าตัวตายตามนายอีกด้วย โดยการแล่นเรือออกไปในทะเลและกระโดดน้ำตายหมดทุกคน เหลือทิ้งไว้แต่เรือสำเภาเก้าลำลอยอยู่ในทะเล ซึ่งเมื่อขาดการดูแลก็ชำรุดและจมลงสู่ใต้ผิวน้ำ คงเหลือไว้แต่เสากระโดงเรือ ซึ่งทำด้วยต้นสนชูเหนือผิวน้ำทั้งหมดเก้าต้น บริเวณดังกล่าวต่อมาได้ชื่อว่าลูสมิแล เป็นภาษามาลายูซึ่งได้มาจากรูแปลว่าสน สมิแลแปลว่าเก้ารวมความหมายได้ว่าสนเก้าต้น ซึ่งในปัจจุบันเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีอีกด้วย ฝ่ายลิมโตเคียมผู้เป็นพี่ชาย เมื่อรู้ว่าต้องสูญเสียน้องสาวทั้งสองคนไปเพราะตนเอง ก็เศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่ง และจัดพิธีศพตามประเพณีจีนอย่างสมเกียรติ โดยให้ทำฮวงซุยอยู่ที่บ้านกือเซะ ต่อมาได้มีการบูรณะเฉพาะฮวงซุยของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ให้เห็นปรากฏจนถึงทุกวันนี้ เมื่อเสร็จงานพิธีศพน้องสาวแล้ว ลิมโตเคียมก็ได้ก่อสร้างมัสยิดที่สร้างค้างไว้ต่อไป พอสร้างจนจะเสร็จเหลือยอดโดม ก็เกิดเหตุถูกฟ้าผ่ายอดโดมพังทลายทั้งหมด แต่เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เพียรพยายามสร้างต่อถึงสามครั้ง แต่ก็ถูกฟ้าผ่าพังทลายลงทุกครั้งไป ในที่สุดลิมโตเคียมจึงยอมแพ้หมดความพยายามที่จะสร้างต่อไป แม้แต่เจ้าเมืองกรือเซเองก็บังเกิดความกลัวในอภินิหารตามคำสาปแช่งจนไม่มีใครกล้าสร้างให้สำเร็จ ปัจจุบัน มัสยิดแห่งนี้ได้กลายเป็นโบราณสถานที่กรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนอนุรักษ์ไว้แล้ว เมื่อนับเวลาว่าเริ่มสร้างในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยา จนถึงปัจจุบันก็เป็นเวลาเกือบสามร้อยปีแล้ว หลังจากที่ลิ้มกอเหนี่ยวเสียชีวิตลง ได้เกิดอภินิหารที่ต้นมะม่วงหิมพานต์ที่นางได้ผูกคอตาย เชื่อกันว่าวิญญาณของนางได้สิงสถิตอยู่ที่นั่น ใครเจ็บไข้ได้ป่วย หรือได้รับความเดือดร้อน เมื่อไปบนบานที่นั่น ก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย หรือรอดพ้นจากความเดือดร้อนทุกครั้งไป ชาวบ้านจึงขนานนามใหม่ว่า เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยวันแซยิดหรือวันเทวสมภพของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ตรงกับวันขึ้น ยี่สิบเจ็ด ค่ำเดือนเจ็ด ตามปฏิทินจันทรคติของจีน ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากรองศาสตราจารย์มัลลิกา คณานุรักษ์ ตระกูลที่สร้างศาลให้เจ้าแม่เป็นครั้งแรก ถ้าคุณฟังชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเรา รวมถึงกดติดตามให้เราในทุกช่องทางด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Peang-An Channel ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ